กัดไม่โดนครับ ใสสวยด้วย โดนครับ กัดใกล้ๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะฮะ เอฟเลยครับตัวนี้ โอ้โหน่าจะมีโลกว่าครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับ ตามมากัดอยู่ใกล้ๆครับผม เนี่ยฮะ อมเข้าไปครับตัวนี้ นี่ครับ สายแก้คันจิ๋วนะฮะสายแก้คันจิ๋วสีน้ำเงินครับผม กับปลาช่อน โห ตัวนี้น่าจะมีประมาณสัก โลครึ่งได้เลยนะฮะ นี่ครับ อ้วนตับเลยครับตัวนี้ นี่ฮะ กับปลาช่อนตัวนี้ นี่ครับ อมเข้าไปเลยฮะ สายแก้คันจิ๋วนะครับผม สาย นี่ครับ สภาพหมายตรงนี้มันเป็น ร่องน้ำนะครับเป็นร่องน้ำที่เขาทำเอามาไว้เพื่อสูบน้ำเข้าบ่อปลาเขานะฮะ ก็เนี่ยฮะมันจะไปเชื่อมต่อกับคลองใหญ่นะครับ เนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับผม ก็ ในสภาพหมายที่มันมีสวะลอยๆแบบนี้นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยฮะ ก็สามารถที่จะใช้พวกสายแก้คันฉิวเราก็สามารถที่จะลุยได้นะครับ นี่ครับผลงานครับผม อู้เดี๋ยว นี่ครับ น่าจะมีประมาณโลครึ่งได้เลยครับตัวนี้ นี่ครับอมเข้าไปเลยฮะ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสายแก้คันจิ๋วครับผม โอเคครับ สุดยอดมากครับ